สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผม MAXINUS วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกถึงการตั้งค่ากราฟิกหรือว่าภาพภายในเกม Rainbow Six กัน และสำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ ส่วนใครที่ชอบภาพสวยๆเนี่ยแนะนำว่าให้ปิดวิดีโอนี้ไปได้เลย ส่วนใครที่ต้องการจะจริงจังเกมเมอร์เนี่ยก็สามารถลองดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็ได้เหมือนกันนะครับมาทีนี้เรามาเริ่มการตั้งค่าภาพในเกมกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่รูปฟันเฟืองด้านขวาบนตรงนี้นะแล้วก็เลือกในส่วนของหัวข้อของ Option นะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เราไปที่ในส่วนของหัวข้อ General นั่นก็คืออันแรกนั่นเอง แล้วเราจะไปที่ในส่วนของ Interface Preference นะครับ ตรงนี้ผมจะปรับอยู่แค่ สอง อย่างนะ ก็คือ Outline กับ Name Outline ก็คือเส้นขอบขาวของเพื่อนร่วมทีมของเรา ส่วน Name เนี่ยจะเป็นชื่อของเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับ สองอย่างนี้ผมจะปิดไปนะ แล้วก็หลังจากที่ปิดแล้วเนี่ยให้กด Apply ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กด Back กลับได้เลย ต่อมาเราไปที่ในส่วนของหัวข้อของ Audio กันสำหรับ Master Volume ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วน Music Volume เนี่ย ใครที่มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็ให้ปรับเหลือสัก ยี่สิบ ก็พอ ส่วน Dialog ตรงนี้ก็คือเสียงพูดของตัวละครภายในเกมนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ปรับไปมาสัก ยี่สิบ ตามนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ Dynamic Range ปกติตรงนี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยจะปรับเป็นที่ Hi-Fi ตรงนี้ผมจะบอกว่า Hi-Fi เนี่ย ปกติแล้วเสียงปืนเนี่ยมันค่อนข้างจะดังกว่าเสียงฝีเท้ามาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนนะครับจาก Hi-Fi ให้เป็น Night Mode เพราะว่า Night Mode เนี่ยเสียงฝีเท้าภายในเกมมันจะได้ยินชัดกว่านั่นเอง หลังจากใครที่ตั้งค่าตามนี้แล้วนะครับ ก็ให้กด Apply ได้เลย ต่อมาเราไปดูในหัวข้อของ Display กันบ้าง Display ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วตัวเกมหรือว่า Field of View ของตัวเกมเนี่ยจะปรับไว้ที่ หกสิบ นะ ใครที่ปรับไว้ที่ หกสิบ เนี่ยผมแนะนำว่าให้ปรับอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า หรือว่า แปดสิบ นั่นเอง ส่วนใครที่จะปรับตามผมนะครับ ก็ปรับไว้ที่ แปดสิบเอ็ด นะ แล้วก็กด Apply ไปนะครับ ทีนี้เราไปอยู่ในส่วนของกราฟิกกันบ้าง ตรงนี้นะครับ ให้เรากด เอฟ เก้า ไปก่อนหนึ่งทีนะครับ เพื่อรีเป็นค่าเริ่มต้นของตัวเกม หลังจากนั้นแล้วเราจะมาไล่กันที่ Texture Quality นะ ตรงนี้นะครับ ผมจะปรับไว้ที่ Medium นะ ในส่วนของ Texture Filtering มันเป็น สิบหก เอ็กซ์ อยู่ ผมก็จะปรับไปที่ Linear ก็พอนะครับ ส่วน แอล โอ ดี อันนี้ผมแนะนำให้อยู่ สอง อย่างนะครับ นั่นก็คือปรับเป็น Medium หรือว่าจะปรับเป็น Ultra เพราะว่า แอล โอ ดี เนี่ยมันคือระยะการมองเห็นตอนที่เราเล่นนั่นเอง ถ้าปรับเป็น Medium ไว้เนี่ยมันจะไม่กินทรัพยากรนะครับ แต่ถ้าปรับเป็น Ultra เนี่ยมันก็จะกินทรัพยากรนิดนึง แต่ก็ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้กินค่า เอฟ พี เอส ของตัวเกมสักเท่าไหร่นะ มาต่อที่ Shading Quality ผมจะปรับไปที่ Medium ก็พอนะครับ ส่วน Shadow Quality นะครับ ผมจะปรับไปที่ Medium Shadow นะครับ มันจะกิน เอฟ พี เอส ค่อนข้างเยอะนะสำหรับใครที่จะปรับเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปรับอยู่ที่ Medium กับ Low ก็ได้นะ ส่วนใครที่ต้องการความคมชัดของเงาแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้ปรับเป็น Ultra ก็ได้เหมือนกัน แต่แนะนำว่าให้ปรับเป็น Medium ดีที่สุด หลังจากนั้นเรามาที่ Reflection Quality กันบ้างนะครับ มันเป็น High อยู่ใช่ไหม ผมก็จะปรับไปที่ Low นะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นเหมือนเงาสะท้อนภายในเกมนั่นแหละ เวลาเราไปยืนอยู่ตรงน้ำอะไรเงี้ยมันจะมีเงาสะท้อนของผืนผืนน้ำอยู่นะฮะ ผมก็จะปรับเป็น Low ไว้ ส่วน Ambient Ambient นี่คือการตกกระทบของแสงและเงาภายในเกมนะ ใครที่มันเป็น เอส เอส บี ซี เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ปิดไปก็ได้นะครับ เพื่อการมองเห็นที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็มองง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง ถัดมาเราไปที่ Lens Effect ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วมันจะเป็น bloom แล้วก็ lens flare มันคือแสงระยิบระยับของพวกโคมไฟหรือว่าอะไรพวกต่างๆ พวกนี้แนะนำว่าให้ปิดไว้นะ มันจะได้ไม่แยงตาเรานะครับ แล้วก็ Depth of Field Depth of Field ก็คือมันเวลาสังเกตได้เลยว่าตอนที่เราเข้า scope ของตัวปืนเนี่ยขอบขอบในของ scope เนี่ยมันจะมีอาการเบลออยู่ ถ้าเราปิดตรงนี้ไปเนี่ยอาการเบลอตรงนั้นก็จะหายไปนั่นเอง Anti Aliasing นะครับ ผมแนะนำว่าให้ปรับเป็น ที ไอ เอ หรือไม่ก็ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ นะ เพราะว่า สอง อันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เรามองเห็นศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับใครที่ปรับเป็น ที ไอ เอ เนี่ยมันจะกินทรัพยากรน้อยกว่า เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ นะครับ ส่วน เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันเก่านะ ก็คือการลบระยับแบบเวอร์ชันเก่า ส่วน ที ไอ เอ เนี่ยมันจะใหม่กว่า มันคือเทคโนโลยีใหม่นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะปรับเป็น ที ไอ เอ ไว้ ใครที่เลือกเป็น ที ไอ เอ ไว้เนี่ยมันจะสามารถเลือก Render Scale ได้แล้วก็ ที ไอ เอ Sharpness ได้นะ ส่วน Render Scale นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะปรับไปที่ แปดสิบ นะครับ เพื่อความคมชัดที่ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วน ที ไอ เอ Sharpness อันนี้ผมก็จะปรับไปที่ แปดสิบ นะครับผม ในส่วนของ Control ตรงนี้ไม่มีอะไรไม่ต้องปรับเลยนะครับ ส่วนอ่ะอันนี้แนะนำไว้อย่างหนึ่งก็ได้สำหรับใครที่ต้องการจะปาโดรนแบบว่าปาไปแล้วไม่ต้องเข้ากล้องของโดรนเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปที่ Drone Deployment ปกติมันจะเป็น Standard ใช่ไหมครับ ให้เราปรับไปที่ Advanced ทีนี้เนี่ยในเมื่อตอนที่เราปาโดรนไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เข้าหน้าโดรนทันทีนั่นเอง อย่าลืมนะครับทุกครั้งเนี่ยต้องกด Apply ด้วยนะ ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าภาพหรือว่าตั้งค่ากราฟิกภายในเกม Rainbow Six นะครับยังไงคุณผู้ชมเนี่ยก็ลองไปปรับใช้หรือว่าเอาไปเปรียบเทียบกันดูว่าการตั้งค่าแต่ละอย่างเนี่ยมันดีกว่าเดิมยังไงนะนี่ก็ลองไปเปรียบเทียบกันนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์กันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า live stream หน้า วันนี้ Maxinas สวัสดีครับผม